ฮัลโหลก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็ มาอยู่ในเกม LINE Rangers อีกแล้วนะครับ ก็วันนี้นะครับ จะมาสอนในการ ทำยังไงให้แร่ Ranger แต่ละตัวนะครับ ลด หรือน้อยใช้น้อยนะ ทุกตัวนะเนี่ย ทุกตัวนะครับทำไงให้มันลดน้อยนะครับ แล้วก็ใน พี วี พี มันก็จะในการชนะคนอื่นก็ง่ายขึ้นนะครับ เราใช้แร่น้อยนะครับ กับ Ranger มีประสิทธิภาพนะ อย่างแรกนะครับ ให้เข้าหาที่ ด้านหลักก่อนเลยนะครับ stage หลักเนี่ย มันจะค่อนข้างมี สำคัญในการ พี วี พี ประมาณ สี่ห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ประมาณ เออ ประมาณ สิบกว่าเปอร์เซ็นต์นี่แหละ ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับ เพราะว่ามัน จะมีไอ้ค่า ช่วยในการถ้าเราเก็บครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เนี่ย เช่นในเกียร์ เช่นในสมบัติชิ้นนี้นะ มันเพิ่มระยะการโจมตีของ Ranger เรานะครับ เก็บครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็อันเนี้ย และเนี้ยสำคัญเลยนะครับ ก็คือ ไอ้สมบัติชิ้นเนี้ย ไอ้บุเขาแห่งสยาม ไอ้บุเขาแห่งสายลมนะ เพิ่มอัตราการลดแร่นะครับ ของ Ranger เรานะครับ ดีเลยนะครับ อันนี้ดีเลย มันจะช่วย ในการ พี วี พี ง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็อันนี้ลดอัตราการขีปนาวุธ อันนี้ไม่ต้องการก็ได้นะ ก็เพิ่มแร่ธาตุที่ได้รับเมื่อชนะศัตรูนะครับ อันนี้ก็สำคัญอยู่นะครับ ก็ ผมไปก็แนะนำนะครับ ให้เก็บ ของชิ้นไหนบ้างนะครับ ก็ เลื่อนมาที่ด่านหนึ่งนะครับ ก็ แน่นอนครับ ไอชิ้นนี้ นะครับ ก็บุคคลสายลมนะครับ ก็ด่านหนึ่งถึงด่านสิบสองนะครับ พอเรากดออกก็กดออกนะ ไอ้ด่านหนึ่งถึงด่านสิบสองนะครับ แล้วก็ เป็นชิ้นนี้หรือเปล่า ที่ลดได้ ไม่ใช่นะ อันนี้เพิ่ม Ranger นะ ก็มันจะมีด่านบอกข้างล่างนะว่าตรงไหนได้บ้างครับ นี่ครับ ลดแร่ธาตุที่สร้าง Ranger นะครับ อันนี้คือสำคัญเลยนะครับ ลดแร่ธาตุที่สร้าง Ranger นะครับ เก็บในด่านที่หนึ่งร้อยหกสิบเก้านะครับ ถึงหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับ อันนี้สำคัญเลยนะครับ แล้วเพิ่มแร่ธาตุขีดจำกัดขั้นสองนะ แม้จะเก็บก็ได้นะครับ นะก็ มีให้เก็บก็แนะนำนะให้ครบ ร้อยทุกอันดีกว่านะครับ พยายามให้เก็บครบมันจะมีอยู่วันหนึ่งนะประมาณวัน ไม่วันพุธก็วันพฤหัสนี่นะครับ มันจะ คูณในการแบบออกสมบัติสามดาวมากขึ้นนะ ก็เก็บให้มันครบทุกด่านนะ ผมก็เก็บครบทุกด่านนะเนี่ย เก็บหมดทุกด่านนะครับ ขนนกที่เขาแจกในเดือนนี้ก็เอาไปไล่เก็บไล่ฟาร์มให้หมดเลยก็ได้นะครับ พยายาม เปิดเปิด auto เล่นไว้นะครับ นะ นะ ผมก็เก็บครบหนึ่งร้อยทุกอันนะครับ แล้วก็อย่างที่สองนะครับ นั่นก็คือเกียร์นะครับ เกียร์ต้อง ดีระดับหนึ่งนะครับ ถ้าเป็นเกียร์ฟรีก็แนะนำครับ ค้อนรองเท้ากระเป๋านะครับ ไอค้อน ค้อนเนี่ยนะครับ แล้วก็รองเท้านะครับ รองเท้านะ เดี๋ยวหาตัวแบบ กำกำใส่ก่อนนะ เช่นนะ ตัวเนี้ยนะครับ เฮ้ย เอาตัวเป็นเวลร้อย เวลร้อยสี่สิบดีกว่านะ มันจะได้แบบ ในการสาธิต บางคนเขาก็แบบ อาจจะยังแบบปั้นไม่แม็กนะ เออ ก็จะมาสอนแบบหาเจอในที่แบบเกียร์ แบบ ท่าสูงๆนะ ไม่เกียร์ ท่าสูงๆเลยนะครับ อืม เอาไอฮอรัสแล้วกันนะครับ ฮอรัสเนี่ยเป็นสายไหวพริบนะครับ แต่ผมอยากได้ให้มันอึดๆนะ อยากได้ให้มันอึดๆนิดหน่อยนะครับ หรือไม่ก็ออกออกออกตายก็ได้นะ อันนี้มี แร่ หนึ่งพันหกร้อยนะครับ แร่เยอะเลยนะครับ ผมก็จะใส่ ไอ้นี้เลยนะครับ คอนนะครับ มันจะได้เลือดนะ เลือดป้องกันกายนะครับ โจมตีกายนิดหน่อยนะ แล้วก็ อย่างต่อไปนะครับ ก็เป็นรองเท้านะครับ อ่า ใส่เลยรองเท้านะครับ หา หา พยายามหา ค่าสูงๆนะครับ อันนี้ก็ค่าสูงๆนะ อันนี้ถือว่าค่าสูงเลยนะครับ หายากมากนะครับ ลดได้ธาตุ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะ ก็คือเหลือ เก้าร้อย ทันทีเลยนะครับ ตรงนี้มันจะเหลือ เก้าร้อย ทันทีเลยนะ แล้วถ้ารู้สึกว่า เก้าร้อย นะ มันยังเยอะไปครับ มันแบบยังใช้เยอะไปนะ ก็ให้ใส่เข็มขัดเลยนะครับ หาธาตุ หาค่าสูงๆ ไม่หาธาตุแต่หาค่าสูงๆนะครับ สามสิบเจ็ดจุดแปด นะครับ เป็นค่าสูงที่สุดแล้วนะครับ ก็เหลือ หกร้อย นะครับ แต่ว่าเลือดก็พอได้อยู่ แต่ว่าจะไม่มี damage เน้นอาศัย buff โจมตีเอานะครับ แล้วก็พอเล่นในด่านมันก็จะเหลือแร่ประมาณ สี่ร้อย สี่ร้อย กว่าเลยนะครับ ก็ เดี๋ยวผมจะไป พี วี พี ให้ดูแล้วกันนะครับ แต่ว่าผมไม่ได้เอาไอ้ฮอรัสมา มาเลยนะ ผมก็มีแต่ ทีมที่ผมแบบ เนี่ยผมหยิบโมระหะลงมานะเนี่ยโมระหะผมก็ยังใช้ แร่นะครับ ใช้รถแร่เหมือนกันนะแต่อันนี้ ผมอยากได้ อัตราการตั้ง skill มากขึ้นนะให้ตั้ง skill ผมจะดันตั้ง skill ครบร้อยนะ อันนี้ก็แนะนำนะครับ พยายามดองเกียร์พยายามดองไม่ได้ดองเกียร์ดิดอง ruby ให้ครบให้ถึงประมาณคริสต์มาสนะครับพอถึงคริสต์มาสแล้วเขาจะมี ตู้คริสต์มาสนะครับให้เรามาเปิดนะครับก็ไปดูคลิปเก่าๆของผมได้เมื่อปีที่แล้วนะครับ ก็เป็นการเปิดเกียร์คริสต์มาสนะครับ นี่นะผมก็เก็บพยายามเก็บกระดิ่งคริสต์มาสไว้นะครับเพราะว่ามันเป็นเกียร์ที่ดีมาก อีกเกียร์หนึ่งเลยนะครับ ไป พี วี พี เล่นขำๆดีกว่านะครับ ก็ทีมเนี้ย meta นะครับหนึ่ง สอง สาม meta สามตัวนะครับแล้วก็นอก meta อีกหลายตัวเลยนะครับ ไม่มีตัวบินนะผมก็ตีแม่งเลยแล้วกันนะครับ ก็ พยายามนะครับ เรนจ้า เรนเจอร์แต่ละตัวผมก็ แบบ แร่กันน้อยนะครับเพราะว่าผมเก็บด่านให้หมดเลยนะ การขยันฟาร์มการขยันเล่นมันก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ ถ้าใครขี้เกียจ ฟาร์มด่านอะไรแบบนี้นะครับ ก็มันจะมีแบบ มันน่ามันน่าจะมีแหละด่านที่แบบฟาร์มด่านฟาร์มอะไรแบบนี้นะเออ ขอให้มีขนนกให้เขาพร้อมนะครับ เดี๋ยว แบบ ถ้าใครแบบอันนี้นะ ถ้าใครขี้เกียจเล่นก็ เดี๋ยวผมว่าจะแบบมาเปิดร้านแบบ รับฟาร์มด่านเก็บสมบัติให้ครบนะเออ เก็บสมบัตินะครับสามดาวนะ ผมก็แบบ อยากอยากอยากจะเปิดร้านเนี่ย แต่คนมีลูกค้า นะครับ คนที่สล็อตนะครับรู้สึกว่าเห็นได้ชัดเลยนะ ตั้งแต่ปันแม็กมานี่โหดมากเลยนะครับ โหด จัดๆเลยนะครับ ไม่มีเกียร์โจมตีโดนแน่นอนของทักษะนะ ผมไม่ได้ใส่นะผมใส่กับดาวินชีนะไอเกียร์โจมตีโดนแน่นอนของทักษะ เนี่ยนะมาใส่ดาวินชีนะ ถ้าใส่กับสล็อตก็ เพราะว่าสล็อตผมอะ ต้องการค่าสร้างเรนเจอร์ใหม่นะครับ แค่นั้นเองนะครับ ผมต้องการแค่ค่าสร้างเรนเจอร์ใหม่เท่านั้นนะ ผมเลยเป็นเหตุผลที่ผมไม่ใช้แบบ โจมตีแน่นอนตัวแน่นอนนะเพราะว่ามันก็ค่อนข้างแม่นอยู่แล้วครับโจมตีโดนแน่นอนของมันนะ โจมตีทักษะของมันนะครับค่อนข้างแม่นนะเพราะว่าผมเอาค่าศักยภาพนะ ลงห้าร้อยเมตรกับ เออต้นฉบับนะ ไอ้ค่าศักยภาพสีทองนะครับ ก็เห็นได้ชัดเลยนะครับว่าฝั่งตรงข้ามเนี้ยนะครับ แม่งแบบโหดชิบหายนะครับไอ้บาวล็อกเนี่ย คนที่ไม่มีแบบโอ้โห น้ำตาแทบไหลเลยนะ ก็แน่นอนนะฝั่งตรงข้ามอาจจะใช้ได้เยอะเกินกว่าเรานะ ดูจากการสร้าง Ranger ใหม่ของเขานะ ก็ไม่ค่อยถี่อะไรนะการสร้าง Ranger ใหม่นะ ว่าทีมผมมีหักแร่ประมาณ หลายตัวอยู่ประมาณ สี่ห้า ตัวเลยนะ ไม่น้อยเทมนะ ว่าจะน้อยเทมโชว์โชว์แล้วหน่อยแต่ไม่น้อยเทมเลยว่า โดนส่วนแพ้มานะมันไม่คุ้มนะขายขี้หน้า เมื่อเรายิ่งตอนนี้นะครับเราต้องการ ลดแร่นะเพราะว่าตอนนี้เมตามันค่อนข้างจะแบบ ระเบิดแร่ระเบิดแร่หนึ่งพันสามร้อยอะไรนะแร่สามร้อยก็มีผลนะเออมันมีมีผลอยู่ ยิ่ง คอมโบตัดแร่ด้วยผมบอกเลยว่านะ แม่งแบบ คือนรกของ คนที่แบบ ไม่ค่อยมีเกียร์ลดแร่เยอะๆนะ ก็เป็นนรกเลยนะครับ พี วี พี ทีมนี้ จากผมวิเคราะห์มาแล้วนะ ทีมนี้ค่อนข้างขาดหลบ skill อยู่นะ ขาด buff หลบ skill อยู่นะ จากผมวิเคราะห์มาแล้วนะเพราะว่า Ranger แต่ละตัวเขาเน้นไปเชิง combo ซะส่วนใหญ่นะ เลยให้ความสำคัญแบบกับพวก Ranger buff น้อยไปหน่อยนะ พวก Ranger ประเภท buff หลบ skill ใช้ skill แม่นยำ skill นะ พวก Ranger แบบนี้ก็ถึงจะไม่ max นะครับ อาจจะไม่ไม่เก่งนะครับแต่ก็มันจะช่วยในการเล่นเราได้ง่ายขึ้นนะ พยายามจัดทีมมี Ranger buff พลังชีวิตนะครับ แล้วก็ buff ไอตัว หลบ skill นะครับแล้วก็แม่นยำ skill นะ พยายามให้ทีมขาดสมดุลเกินไปนะ ถ้าเราเล่นในเชิง combo มากเกินไปนะเหมือนตำนานเขาเล่นกันนะอันนั้นโอเกียร์ดีนะครับ แค่นั้นเลยหลักๆเลยเขาเกียร์ดีนะครับบนตำนานนะ เขาเกียร์แบบ ระดับโลกนะครับ แต่เป็นแบบระดับเกียร์ฟรีหกดาวผสมเจ็ดดาวอย่างเรานะครับ ก็ พยายามหา Ranger ที่ buff สมดุลนะ balance กันนะ นี่ก็เป็นคำแนะนำจากผมเล็กๆน้อยๆนะครับ อาจจะแบบ ไม่ได้มีแบบบทบาทมากนะพวกเนี้ย แต่ก็ มันก็ช่วย buff ให้เราอะถ้าเมื่ออะไร buff ที่มันขึ้นหัวเมื่อไหร่นะบอกเลยว่า มันแบบฝั่งตรงข้ามแบบอยู่ยากเลยนะ ถึงแม้ฝั่งตรงข้ามแบบจะเป็นเจอร์ meta อะไรมากมายนะแต่ขาด buff อะไรแบบนี้ไปนะ มันก็แบบ มันก็ทีมเขาขาดสมดุลอยู่นะ อันนี้ก็แบบ รายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะของเกมนะ ก็ถ้าเกียร์ดีแล้วก็เล่นตามตำนานเลยครับ หนึ่งวิสร้างหนึ่งวิสร้างนะครับ เล่นแสงมืด combo ตัดเกิดตัดแร่อะไร นี่ครับ Ranger ผมก็ ใช้ได้น้อยมากนะครับ ก็ผมแนะนำให้ไปเก็บด่านหลักให้ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะแล้วก็อย่างสองหาเกียร์ค่าสูงๆนะครับ ทีนี้ผมก็ no item ได้เลยนะ ขนาด Ranger เขาค่อนข้างที่จะ meta มากกว่าผมนะ meta combo แร่ combo ตัดเกิดอะไร meta ผม แต่ว่าเขาสู้ผมไม่ได้เลยนะครับ เพราะว่าผมให้ความสนใจอะไรพวก buff ทีมนะครับ ส่วนใหญ่เลยนะครับ buff ทีมค่อนข้างสำคัญนะ buff หลบ skill ต้าน skill อะไรแบบนี้ครับ สำคัญเลยครับ ถึง Ranger จะไม่ได้เก่ง Ranger จะไม่ meta นะ แต่มันมีความสำคัญในด้านนี้นะ แล้วก็ต้องยอมรับนะ ว่าเอามาเล่นแล้วมันรู้สึกดีขึ้นนะ แล้วก็สองอย่างเชิง combo เลยนะ ถ้าอยากขึ้นลีกที่สูงขึ้นนะ เดี๋ยวผมค่อยทำคลิปแบบมือใหม่ดีกว่า เออ คลิปมือใหม่ อี พี สามนะ อันนี้คือ อี พี สองนะ นำมือใหม่ครับ เดี๋ยว อี พี สามค่อยไปหาแบบ อืม เดี๋ยวนะ อี พี สามค่อยไปหา เอ่อ รูบี้ดีกว่านะครับ เดี๋ยว อี พี นี้มาสอนแบบ เล็กๆน้อยๆนะ รายละเอียดทีม แล้วก็ทีมนี้นะครับ จากผมวิเคราะห์มาแล้วนะครับ เป็นทีมที่ตึงพอสมควรเลยนะ ตึงมากเลยนะครับ มี combo ตัดได้ถึง หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ตัวเลยนะครับ combo ตัดได้ สี่ตัว ห้าตัวเลยนะครับ ว่าตึงแน่นอนเลยนะครับ ถ้าเกียร์เขาแข็งนะบอกเลยว่า ทีมผมสู้ไม่ได้เลยนะครับ มีอย่างเอลซ่าด้วยนะ buff reset skill นะ ตอนนี้ผมก็ยังหา buff ตัว buff reset skill อยู่นะทีนี้ผมเล่นแบบ ใช้ item ดีกว่านะ เพราะว่าผม save ดีกว่านะ เนี่ยนะครับ รู้สึกว่าทีมนี้ไม่มี buff ลบ skill แน่นอนเลยนะ แต่ว่ามีมูลดุริยางค์นะครับตัวล้างแบบ buff พิษ buff อะไรแบบนี้นะ เนี่ยนะครับแต่ผมช้ามากเลยนะเพราะว่า เขาเล่น combo ตัดแร่นะครับแล้วก็เกิดไวชิบหาย ฝั่งตรงข้ามมันตึงชิบหายเลยนะ แต่ว่าก็ตามที่ผมบอกไปนะครับว่า ควรให้ความสำคัญกับ Ranger ต่างๆนะครับ เช่นแบบ buff หลบ skill นะครับ buff พลังชีวิตนะครับ buff อะไรแบบนี้นะ เห็นได้ชัดเลยว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยเกิดไวมากๆเลย เกิดไวชิบหายเลยนะ ถ้าเขาให้ความสนใจกับ buff ไอ้พวก buff เล็กๆน้อยๆ buff ต้าน skill หลบ skill อะไรแบบนี้นะก็ เขาแบบที่ผมแบบได้นิดเดียวเลยนะ แบบง่าย มากๆเลยนะ Ranger เขา meta อยู่นะ เพราะ Ranger meta ความน่ากลัวของมันก็คือ meta นะครับ meta คือ meta เนาะ มันก็โหดนะครับ เห็นไหมฝั่งตรงข้ามเขาเน้นแบบลดแร่นะ ลดแร่แล้วก็เกิดใช่ไหม อือหือเกียร์โคตรแข็งอะ แต่ว่า ผมขี้ได้นิดเดียวนะ ทีมนี้ก็แข็งอยู่ โอ้พระเจ้า สุดเวอร์ คนเนี้ย เกียร์ดีเขาเยอะมากนะครับ โอ้โห อะไรเนี่ย นี่ผมชนะโดยแบบ <laughs> ชนะแบบชิวๆเลยเหรอ นะครับทีมผมก็ให้ความสนใจกับ buff ประเภทนี้นะ ลบ skill ต้าน skill นะครับ ก็คลิปนี้นะครับก็ ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะกันนะ ถ้าเป็นประโยชน์อะไรยังไงก็ เดี๋ยว มีเทคนิคอะไรใหม่ๆเดี๋ยวผมมาสอนดีกว่านะครับคลิปนี้ก็เดี๋ยวผมไปละบ๊ายบายครับ